ใครอยากโชคดีปีใหม่นี้ฟังกันให้ดีครับ เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้ว Mono29 PattayaCountDown สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นวันอาทิตย์นี้โหลดแอปพลิเคชัน Peep Share ลุ้นรับของรางวัลมูลค่า สาม ล้านบาท ขณะที่ชาวบ้านเชื่อว่าการจัดงานแบบนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ ทีมข่าว Mono29 บริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยา ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ บอกว่าทุกช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นและยิ่งมีการจัดงานเคาน์ดาวน์ก็จะมีนักท่องเที่ยวไปร่วมงานกันเยอะทำให้มีรายได้มากขึ้นจริงๆ แต่ในทางกลับกันก็มีผู้ให้บริการมากขึ้นเช่นกัน ด้านพันตำรวจโทภานุพงษ์นิ่มสุวรรณสารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา บอกว่าได้วางแผนการจอดรถนะครับเพื่อรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะไปร่วมงาน Mono29 PattayaCountDown สองพันยี่สิบห้า พร้อมขอให้เชื่อมั่นว่ามาเที่ยวพัทยาต้องปลอดภัย ส่วนความพร้อมของงาน Mono29 PattayaCountDown สองพันยี่สิบห้า เวทีใหญ่ตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เหลือเพียงนำระบบไฟเข้าติดตั้ง นอกจากนี้ยังติดป้ายแนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้างานผ่านแอปพลิเคชัน Peep Share เพื่อลุ้นรางวัลรวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท ง่ายๆ สาม สเต็ปนะครับ คือโหลดแอปพลิเคชัน Peep Share ลุ้นรับของรางวัลก้อนโตตลอด สาม วัน รวยหลักล้านกับเงินรางวัลรวม สองล้านสองแสนบาทและยังลุ้นรับรถปิกอัพ Isuzu D-Max มูลค่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทด้วย งานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดไปเจอกันนะครับ